สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาดูข้อความนะคะ ที่เขาอยากจะส่งต่อผ่านไพ่ผ่านการ์ดข้อความมาบอกเพื่อนๆนะคะ ประจำวันนี้นะคะ มาดูกันซิว่าเขาอยากจะบอกเพื่อนๆว่าอะไรนะคะใบแรกเขาบอกว่านะคะ I wish I could share my good news with you นะคะเขาหวังจริงๆเลยว่าเขาจะได้แชร์ข่าวดีกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เขาบอกว่า I wish things could be different นะคะเขาหวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะเขาบอกว่า It's time for me to heal now นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาที่เขาจะต้องเยียวยาหัวใจตอนนี้นะคะเขาบอกว่านะคะ Sometimes I stay awake thinking about you นะคะ บางครั้งเขาก็ตื่นขึ้นมากลางดึกนะคะ เพราะว่าคิดถึงเพื่อนๆมากนะคะ เขาบอกว่า I know I was distraction from your pain นะคะ เขารู้ว่าเขาเป็นคนที่แบบไปกระตุ้นนะคะ ไปทำให้เพื่อนนะคะรู้สึกเจ็บปวดนะคะ เขาบอกว่านะคะ So many things remind me of you นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างเลยย้ำเตือนนะคะ ฉันเกี่ยวกับคุณนะคะ ให้เขาแบบย้ำเตือนความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ แล้วก็ we need to let each other go นะคะ เราต่างคนก็ต้องแบบต้องปล่อยกันไปอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ You don't know how hard it was to let you go นะคะ คุณไม่รู้หรอกว่ามันหนักมันเหนื่อยมันยากแค่ไหนที่จะต้องปล่อยให้คุณไปจากเขาก็บอกแบบนี้นะคะอันนี้ก็เป็นข้อความที่เขาอยากจะบอกเพื่อนๆประจำวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ